นี่เนาะหน้าไฟนานนี่แม่
เอาพ่อตาแล้วพ่อตาจะเล่น
ผู้ใดอยากได้มาลงหน้าฝายโลดยังวะ
เพิ่นว่า
ลงปลา
ไว้กินไว้กับลูกแม่น้อยเพิ่นว่า
ช่วยกันจังซี่ล่ะ
กรรมการดูแลเด้อกรรมการเด้อ
ไปลงน้ำ ช่วยกัน
ผัวกับเมียคู่นี่สิโอ้นี่เด็กกระเดียงงับนี่เด้
ดูแลทางพุทธจะเล่นกับขาแม่บุญอยู่ทาง
กระเดียง
โอ้กระเดียงงับที่เพิ่นว่าเอิ้นมาคุย
อืม
เพิ่นว่าให้ก็ลูก
กัน
เออ
เออกระเดียงงับนี่เด้
เพิ่น
ให้ก็ลูกแม่เพิ่นว่าปลากินตามขึ้นมาแท้
นี่เด้เพิ่นบ่ได้ยกเพิ่นเอาใส่ขี้หินท่วงเอานี่แหม
ช่วงดึงขึ้นดึง
ว่าได้กินเพิ่นว่า
หมวกเลี้ยงนี่แหมกับผัวนี่แหม
เอา
เพิ่นไป
กรรมการเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อกรรมการเฮา
จ่าย
เบิ่งกระเดียงงับ
40กว่าท่าน
เพิ่นไปเสียเงินเพิ่ม
ไปช่วยกันเบิ่งแย่งเด้อ
เสียเงินเพิ่ม
ไม่
ถ้าว่าจะเลี้ยง
นี่
จะเลี้ยงเฮาขึ้นลง
ดึงเชือกดึงเชือกเข้าดึงเขาบ่ได้ยกอันเอาขาแข้ง
ครับ
ดึงเชือกเอาแหม
ยก เอามือยก
บ่ตาหน้าบ่ได้กินนั่น
จ้า
เรื่องกินก็บ่มีนั่นว่า
เดี๋ยวสะดุ้งดังนั่น
เพิ่นเรื่องอะไรที่เราว่า
คุณน่ะเบิ่งสะดุ้งดังนั่น
หมวกกระด้างนั่นได้อีกแล้ว
แต่นี่อีกแล้วมันน่ะบ่ยกขึ้นมาขนาดน่ะหมวกอันน่ะลงน้ำ
ฟ้าจนว่าเอ็น
หมานยังว่าสะดุ้ง
ได้ดูว่า
เสื้อสีน้ำเงิน
ว่าเต็มกลุ่มนั่นบ่ว่า
ทางไปร่วมทางฝนตกหัวหนอง
จังเลย
ทางเจ้าอะไรเนาะ
มีแต่พูดนั่นแหละ
ดูแลกันเบิ่งกันแย่งกันเด้
แล้วอยู่ตรงไหนร่มอยู่ริมหนอง
อพี่น้องเฮาก็ได้ มากันด้วยแย่งกันด้วย เจ้าบัวเจ้าน้องเจ้าห้องเจ้าบึงเบิ่งตัว
ฝนตกไหมตก
ปลาตัวปลาหลายเด้อ
ครับลมแรงล
ข้าปลาหลาย
มแต่ฝนไม่เยอะ
ข้า
ลมไม่แรง
อืม
แยกไปของเจ้าน้องก็ได้
ลูกลูก ลูก
ให้คนได้
โอ้ยเลยแดงบ่ได้เจ้า
ล่าง
แย่หัวก็ได้เราได้เม็ด
ที่บนขาดแต่แม่โน้ตเป็นตัว
เอ้า ไม่กวาด
ลงทุนได้50 บาท
ตอนนี้ไอ้ตากับ
ปลาอิหยังวะนี่ปลาตะเพียนบ่นี่
ไหว
ลงทุน 150 บาท
ปลาอิหยัง
นี่แหละลูกสิเมื่อเฮ็ดหยัง
ใช่แกว่าจะไปนอกอยู่วิ่งนอก
ไล่ให้บ้านไหนเนาะเฮ็ดไหนกันไล่ให้ไหนบ้าน
จะให้แกไปนอกวิ่งนอก
ขาดทุนบ่ได้ ครับ
แม่ไม่มีตังค์หรอกต้องบอกไอ้น้องตองกับลูกเขยให้เขา
ขอบคุณเนาะขอบคุณเนาะ เบิดเบิด
ลุงเขาไปนอก
เบิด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 
ไปนอก
ว้าพี่น้อง
ได้อีกแล้วหัวขาวเสือกตรงน้ำตาลไหม
ตองกลับมาตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ไปไหนอีก
ตั้งหมานไผหมานมันซะใดบุ
ตองมันยังไม่กลับมันยังไม่ลงฟ้าตั้งแต่ปีใหม่ไอ้ตาไอ้ตาไอ้
คุณป้าเป็นกะละมัง
อบตบ้านนี้แก้กันกับรถ
ป้า
ไม่ใช่
คุณอ่ะ
พี่ชายน้องตอง
อบตบ้านคุณมาข้างคุณ
มาเขาบ่มาเขาเบิ่ง
พ่อแก้ให้อยู่
ไปกินเลย
ใช่
ที่แบบร้อยพี่น้องเนาะ
อยู่กันหลายคนไอ้น้องตองก็ไปอยู่กับผัวมั้งไอ้ตาก็อยู่กับแม่นี่แหละ
อบตยกขึ้นมาได้เห็น
จอยพี่น้องจอย
อบตประมาณ
ว่าเห็นหน้าเห็นตาก็พ่ออยู่ เห็นสิ่งป้าพ่อห้องได้นั้น
หมานไผหมานมันนั่งวะ
แล้วแต่มันไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลย
เจ้าหัวน้องเหลือเสียไปที่ขันกับตาใส่ บาดหน้าไฟในบ้านไว้ที่เงินกับตาน้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ เฮ้ย แผ่นดินไหว
ม้วนพี่น้องม้วนม้วนม้วน
โอ้ยมันลงไม่เป็นหรอก
เป็นการกุศลพี่น้อง
นอนดูโทรศัพท์อยู่ในบ้านนู่น เล่นน่ะ หากินไม่เป็น ไอ้ ไปดูแผ่นดินไหวลูกสามลูก ไปโทรหาไอ้น้องตองน้องตองแม่ก็เลยบอกว่า
กำลังชุบกับนี่
ตองแม่แบบเรากระวนกระวายคิดเรื่องแบบนี้เนาะแผ่นดินไหวเพราะว่ามันไม่ห่างกันน่ะนะแต่ว่ามันจะอยู่ยากอะไรยังไงทีนี้ก็เลยโทรไปบอกน้องตองน้องตองก็บอกว่าให้มันกลับมาเถอะแม่ พอดีว่าแม่ไม่มีตังค์โอนค่ารถให้พี่เด้เพราะว่าตังค์มันยังไม่ออกน้องตองก็เลยโอนไปให้1,000จ้ะ
กำลังดนตรีกำลัง
มันก็บอกว่าแม่
ได้หลายคักพี่น้อง
แถวที่ต้าอยู่นะมันใกล้มัน ห่างกันประมาณ5 กิโลนี่แหละมันว่า
ใจดี
แต่
พี่น้อง
คนแถวนั้นน่ะ
ค่อย
พอมันหวั่นไหวตอนบ่ายโมงใช่ไหม
ระวังเนี่ย
5 โมง6 โมงเย็นเขาพากันเริ่มกลับบ้าน
ระวังตกตันเด้อ
ไม่ได้ต่างก็ปิดนะ
ตกตันก็เป็นข้าวไปเด้อ
งานเขาก็ปิด
มันสิแยกออก
อืม
ตาที่ต้า
หรอก
น่าหมานอีกแล้วนี่
ทำงาน
เรื่องมันเข้า
ผู้เสือสีฟ้าๆนี่แหม
พี่น้อง
ยกบาทใดก็ได้ซุบาท
บ้าน
พู้นน่ะ
ได้ข่าว
คือบ่เห็นปลาตัวใหญ่ๆเนาะบัดนี้
อ้าโธ่
เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มทยอยกลับมาแล้ว
กระดูกแล้วกันเอาอากาศเด้อ
มา
อากาศเด้อครับ
ข่าวอะไร
คอยยกคอยย่อคอยวางคอยยกกันเลย
แรกเขาก็ไม่อยากจ้าง
ครับ
เขาก็ชีวิตเสี่ยง นั่นแหละ
โอ้ อ๋อ
ครับเอา ขออนุญาตนะครับเด้อ ผมนายประเสริฐสุพรรณไทยบ้านผู้ที่ผู้บริการขออนุญาต แจ้งระเบียบต่างๆในการเล่นต่าง
เออ มีหาเงินที่คือ
ปลากินบ่นี่หึ
ในตรงนี้นะครับทุกจุด
งาน
มันมีสี่จุดจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่
ตั้งเลย
ถ้าขายบัตรแล้ว ให้มาเช็คนะครับมาเช็คบัตรกันก่อน มาเช็คบัตรก่อนนี่นะครับว่าขายบัตรนะครับ เพื่อเป็นระเบียบแล้ว
ยังไม่ได้
คณะกรรมการ
ตรวจแม่ก็กะว่าจะให้
หรือว่าส่งตัวแทนมาก็ได้นะครับ
อืม
มีเงินมีทอง
แต่ละชุดแต่ละชุด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แต่งตั้งมาแล้ว ให้มาเช็คเงินนะครับ
ปลาอะไรน้อเนี่ยปลากินบ่น้อ
เช็คเงินว่าขายได้จักบาท ยอดเงินเท่าไหร่
แม่ในสะดุ้งขาหักแล้วน่ะ
ข้อมูลต่างๆเราต้องรวบรวมเพื่อ
แม่
นั่งอุจูอยู่สะดุ้งขาหักแล้ว
รายงาน ประมงนะครับ
อืม
ถ้าต้องรายงานเขาต้องลงเลยครับเพราะว่างานต่างๆ
<coughs>
ไปนั่งถ่านะครับเด้อ
เบิ่งแหน่ เบิ่งเบิ่งยายเสื้อแหล่ๆดู
ต้องมาเชียร์ นะครับ
เบิ่งยายเสื้อแหล่ๆเอาขึ้นบาดใดก็ได้บาดนั้นปลา
เฮ็ดยังไงที่ต้องตั้ง
มันหมานไผหมานมันคือว่าอีหลีนั่นล่ะนี่
นะครับตรงนี้ จะเฝ้าของไงนะครับเด้อ ยกโดน
ตามนี่แหละพี่น้อง